สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะตำตีนไก่แคบหมูนะคะ ก็กระเทียมใส่ครกค่ะ แล้วก็ตำนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกแดงจินดานะคะ ก็หั่นให้มันเล็กๆพริกนี่แล้วแต่เราใส่นะคะ วันนี้ย่าพรใส่เจ็ดเม็ดเลย เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ เอาปูใส่ก่อนค่ะ ใส่ปูเค็มก่อนนะคะ เราจะตำตีนไก่นะคะ กับแคบหมู ปูปลาร้านะคะ แล้วก็ใส่ปลาร้าสองทัพพีค่ะ ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่น้ำส้มตำนะคะสอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ชิมค่ะ ชิมน้ำส้มตำก่อนนะคะว่าเป็นไงบ้าง อร่อยค่ะ เค็ม แล้วก็เปรี้ยว เผ็ด แล้วก็มีหวานตามนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ตีนไก่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักชีฝรั่งนะคะ เราก็ซอยผักชีฝรั่ง ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่แคบหมูนะคะ นี่ค่ะ ตำตีนไก่แคบหมูของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ